ครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับวันนี้อยู่กับผมครับโยพาแซ่บคือเก่ากับพี่น้องสำหรับวันนี้ทำเป็นเสนอเมนูซอยจุพี่น้องมื้อนี้ซอยจุได้มาเนื้องามๆพี่น้องเป็นเนื้อสันในเลยได้ตับย่อนนะครับเนาะมีไข่หลังพร้อมครับมื้อนี้ มื้อนี้ได้น้ำจิ้มแจ่วพี่น้อง แจ่วเพียจอดีคมๆมื้อนี้ครับผมเขาผักสดนะครับเนาะผักแกมหมากไม้นะครับเนาะ มามาพี่น้อง บ่ว่าหลายห่างครับค่ำแหลกแหกหมานํกันครับผม เมืองตับพี่น้อง ขออนุญาตครับเด้อ อื้อหือ แจ่วขมตายบ่เอาเรื่อง อืมไข่หลังครับ เนื้อพลอยๆพี่น้อง เป็นเนื้อสันในนะครับเนาะ อื้อหือ ตับบักย่างหวานพี่น้อง หมด <laughs> หมดอยากกินน้ำ พี่น้องบ้าง ไข่หลังพลอยที่ดีพี่น้อง พลอยครับมันสดนะครับเนาะ สดๆนะครับ แซ่บคักขนาดครับ ผักแพรวครับ หอมๆ หมวนได้พักเลยครับ อืม มื้อนี้อากาศร้อนนะพี่น้อง ร้อนเอา แต่ว่าฝนก็ตกอยู่ครับเมื่อคืนตกบ่แรง พี่น้องซอยใหญ่ๆเลยครับ ซอยตามใจชอบ <laughs> เนื้อบ่เหนียวนะครับ เนื้อพออย่างดี อืม หมดมากวน หมดแดงนะครับเนาะ อืม อืม เสียงธรรมชาตินะครับ เสียงนกน้อย อยู่สวนม่วงเงียบดีดีครับพี่น้องบ่มีเสียงรถเสียงลากวนปานใด แต่คันอยู่สวนอีกหม้องหนึ่ง รถหลาย <laughs> มันสิถมดำนะครับ ต้องเสียงรถต้องเสียงอีกา อืมเป็นดอกไม้พี่น้อง <laughs> ปั้นด้วยกัน เนี่ยพลอยได้ดีครับ ครับผมคลิปนี้ก็ดีขอไว้เพียงสมีก่อนนะครับนอกมื้อนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องพี่คนนะครับสำหรับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยพาแซ่บไปตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินหมูม่ามเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันครับผม ขอบคุณที่เกียรติที่มาติดตามตอนช่วงครับต้องขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมพ้อคลิปหน้าครับพี่น้อง